สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการ์ดคำสั่งของ mTiny การ์ดคำสั่งคืออะไรเอ่ย เอามาสั่งใช่ไหม อ่าก็ลักษณะนั้นเลยนะคะ จะเป็นการ์ดที่สั่งให้ mTiny ทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงสีหน้าอารมณ์ทำงานตามคำสั่งนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าการ coding นะคะ ซึ่งหน้าตาของมันนั้นก็อ่าหน้าตาน่ารักนะคะ แล้วก็เข้าใจง่ายนะคะทำให้นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับการเขียน coding ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะคราวนี้นะคะ การที่การ์ดคำสั่งเหล่านั้นจะสั่งให้ mTiny ทำงานได้ เราจะต้องสั่งผ่านอะไรเอ่ยจำได้ไหมคะ คุณครูเคยบอกแล้ว เอาไหนช่วยกันคิดหน่อยเร็ว ติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรคะ อ่าถูกต้องค่ะ จอยสติ๊กใช่ไหมอ่าจอยสติ๊กที่เป็นแท่งๆถูกไหมลูก ตรงนั้นครั้งก่อนเราบังคับถูกไหมลูกแต่รอบนี้เราจะไม่บังคับโดยการใช้คันโยกนะคะ แต่เราจะมาแตะที่การ์ดคำสั่งนะคะ ตัวแรกเลยชุดแรกเลยที่นักเรียนจะต้องรู้จักนะคะ ก็คือการ์ดคำสั่งเกี่ยวกับการแสดงสีหน้าอารมณ์ของ mTiny อ่า mTiny ของเราก็มีอารมณ์ด้วยนะคะ หน้าตาของมันน่ารักมากเลยนะคะอ่าตรงนี้ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ สิบสี่ นะคะลูกอ่าเปิดหรือยังเอ่ย เจอยังคะอ่าเห็นการ์ดต่างๆไหมเอ่ย มันจะเหมือนกับของคุณครูไหมคะ อ่าดูสิ อ่ามีการ์ดหลายหน้าเลยใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูแต่ละการ์ดกันนะคะ การ์ดแรกการ์ดอะไรเอ่ยไหนดูสิ อ่าบางคนตอบได้แล้วอะไรลูกการ์ดยิ้มเยี่ยมมากเลยเห็นไหมคะเพราะว่าหน้ามันยิ้มอยู่ใช่ไหมคะอ่าการ์ดอะไรอีกคะ อะไรเอ่ย กลัวอ๋อเห็นไหมตาโบโบเลยกลมๆมันกลัวกลัวน่ากลัวกลัวผีกลัวนะคะ mTiny ก็กลัวด้วยนะคะอ่าตัวต่อไป อะไรคะ อ่าทำอะไร อะไรเอ่ย กระพริบตานะคะ มันกระพริบตาได้ด้วยนะคะ น่ารักเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าทำยังไงนะคะอ่ะดูต่อไปก่อนอ่ะต่อไปการ์ดอะไรเอ่ย อู้มีอะไรด้วย มีน้ำตาแสดงว่า mTiny เป็นไง เศร้าถูกไหมลูกอ่าเยี่ยมบางคนบอกว่าเห็นปุ๊บหนูรู้แล้วค่ะ มันคือเศร้าหรือว่าร้องไห้นั่นเองนะคะเอาดูการ์ดต่อไป อะไรคะ โอ้หน้าตาอย่างนี้คืออะไร โกรธอ่า mTiny ก็โกรธได้ด้วยนะคะอ่าแต่เด็กเด็กขี้โมโหได้ไหม ไม่ดีนะคะ ไม่น่ารักเลยนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะอ่ะการ์ดอันต่อไป อะไรเอ่ย มีอะไรออกมาด้วย อ่าการ์ดนี้มันหลับหรือว่าง่วงนอนนั่นเอง mTiny หลับเลยนะคะ รอนานจนนอนหลับไปเลยนะคะอ่ะการ์ดตัวสุดท้ายอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยตาหมุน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 เลย อ่า mTiny งงหมดแล้วไม่รู้ว่าเราจะใช้เดินไปทางไหนดีงงงงงงงวยเลย นะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เมื่อเรานำจอยสติ๊กไปแตะการ์ดแสดงสีหน้าต่างๆนะคะ แล้วมันจะแสดงหน้าตาออกมาอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เรามาดูการ์ดตัวแรกกันก่อนนะคะลูก การ์ดตัวนี้ก็คือการ์ดยิ้มนั่นเอง วิธีการ เรานำจอยสติ๊กนะคะลูกมาแตะ อ่าเป็นการทักทายอีกรอบนะคะ การ์ดตัวต่อไปการ์ดอะไรลูก การ์ดนี้เป็นการ์ดกระพริบตาเห็นไหมคะ ตาของมัน นะคะกระพริบอยู่ข้างหนึ่งอ่ะลองดูว่า mTiny เป็นยังไง อ่าเป็นไงคะ มีความสุขเลย การ์ดต่อไปเห็นหน้าไหมคะลูก เป็นการ์ดอะไรเอ่ย โกรธอ่ะดูซิหน้าตาจะเป็นยังไง โอ้ตาแดงเลยอ่ะเดี๋ยวลองอีกรอบนะคะ อ่าต่อไปการ์ดตัวนี้ดูนะคะ มันคือการ์ดงงทำหน้างง โอ้งงมึนหัวเลยอีกรอบนะคะ การ์ดอันต่อไปนะคะลูกการ์ดนี้จะเป็นกลัว อีกครั้งนะคะ เห็นไหมคะกลัวเลย ต่อไปการ์ดนี้คือการ์ดเศร้า นะคะ อ่าเศร้าหรือว่าเสียใจนั่นเอง อีกครั้งนะคะ การ์ดอันนี้คือการ์ดหลับหรือว่าง่วงนอนนั่นเอง โหหลับกรนเลย ลองอีกรอบนะคะ อ่าเป็นไงคะลูกสนุกไหมเอ่ย เดี๋ยวนักเรียนมาช่วยกันทายนะคะลูกว่าคุณครูแตะที่การ์ดแสดงสีหน้าอารมณ์อะไรไป อันแรกนะคะ อะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ แสดงสีหน้าอารมณ์โกรธนั่นเอง อันต่อไป อะไรคะ หลับใช่ไหมคะ อ่า การ์ดหลับนั่นเอง อันต่อไป อีกครั้งนะคะ อะไรเอ่ย ใครตอบถูกบ้าง อ่า การ์ดยิ้มนะคะ ยิ้มหรือว่าทักทายนั่นเอง อันต่อไป อุ้ย อะไรเอ่ย ตอบได้ไหม อ่ะ อีกรอบนะคะ ถูกต้องค่ะลูก การ์ดกลัวนะคะ กลัวนะคะ อ่า อันต่อไป อะไรลูก อ่ะ อีกครั้งนะคะ อ่า การ์ดเป็นไง มึนหัว ใช่ไหมลูก อ่า การ์ดงงนั่นเอง เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะคะ อ่า อันนี้กระพริบตา นะคะ การ์ดกระพริบตา อันสุดท้ายดูสิตอบถูกไหม ตายถูกไหมเอ่ย อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง อ่า เป็นการ์ดเศร้าหรือว่าร้องไห้นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ
เป็นยังไงคะลูกสนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ แล้วน่ารักไหมเอ่ย mTiny น่ารักไหมคะอ่า mTiny หน้าตาน่ารักมากเลยนะคะน่าทนุถนอมถ้าเราได้ใช้งานจริงๆนะคะ นักเรียนต้องช่วยกันดูแลรักษานะคะ เพื่อ mTiny จะได้อยู่เล่นกับเราไปนานๆนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกท้ายหน่วยที่สามในหน้าที่สิบหกนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะคะลูกว่าเราจะต้องทำกันอย่างไร
คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่การ์ดคำสั่งกับอารมณ์ให้ถูกต้องนะคะ โดยนักเรียนนำดินสอมานะคะลูก ชี้ที่ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ เจอยังเอ่ย เจอแล้วนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นไปหา รูปการ์ดแสดงสีหน้าโกรธค่ะ เจอไหมเอ่ย อ่าต่อไปนะคะ ข้อที่สองค่ะลูก ชี้ข้อสองนะคะ ใช้ดินสอชี้เลยนะลูก ให้นักเรียนโยงเส้นไปหาการ์ดแสดงสีหน้า เป็นไงลูก หลับ อ่า อันไหนหลับเอ่ย เก่งมากค่ะ หากนักเรียนโยงเส้นผิดนะคะ ลบให้สะอาดก่อนนะคะลูก แล้วค่อยโยงเส้นใหม่นะคะ ทำงานให้สะอาดด้วยนะคะ ต่อไป ชี้ข้อที่สามค่ะ ใช้ดินสอชี้เลยนะคะ อ่า โยงเส้นไปหาการ์ด แสดงสีหน้ายิ้มค่ะ อันไหนคือยิ้มเอ่ย โยงเส้นไปเลย เยี่ยมมากเลย หลายคนทำได้แล้วนะคะ ต่อไป ชี้ข้อที่อะไรเอ่ย ข้อที่อะไรแล้วลูก ข้อที่สี่ เยี่ยมมากเลย ข้อที่สี่ อ่ะดินสอไปชี้เลยนะคะ อ่ะ ให้โยงเส้นไปหารูปการ์ดแสดงสีหน้าเศร้า ดูนะคะว่าการ์ดอันไหนคือเศร้า ข้อต่อไปก็ต้องเป็นข้อที่ห้านะคะ อ่า ให้นักเรียนโยงเส้นไปหารูปการ์ดแสดงสีหน้างง อันไหนเอ่ย โอเค เยี่ยมมากเลยค่ะ ทำงานให้สะอาดนะคะลูก
เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกท้ายหน่วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รบกวนให้ผู้ปกครองถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะทำการเก็บคะแนน โดยให้นักเรียนเป็นคนทำเองนะคะ ผู้ปกครองเด็กๆเก่งอยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะลูก แล้วเจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ บ๊ายบาย